สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วงเช้าๆครับผม <coughs> วันอาทิตย์ครับพี่น้องผมพี่น้อง มื้อนี้กับมาผู้เดียวครับผมขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา ก็เอามาสองต่อเลยครับมื้อนี้พี่น้องสองกับบดเครื่องนกสองต่อดอกเป็นนกฝึกตัวหนึงครับผม มา ประชันกันระหว่างคุณครูกับคุณหมอครับผมพี่น้อง เจ้าด็อกเตอร์กับเจ้าปีชาครับผมพี่น้อง จะ พยายาม ให้เจ้าด็อกเตอร์นี่ได้เฉลยครับผมพี่น้องก็สินี่ครับว่าสิใส่ยัดๆไว้น้ำมือนะครับพี่น้องนี่ต้นดูนี่ ใส่ถิ่มไว้เลยเจ้าด็อกเตอร์แต่ว่าเจ้าปีชานี่ผมสิเอาไปติดไม้ติดกล่องแล้วสิหาหมองอีกหมองนึงแต่สิใส่ลองใส่ถิ่มไว้นี่ก่อนครับตัวนึง เอาไปลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้สิหมานบ่หมานจังไดครับผมพี่น้องสิมีแต้มบ่เจ้าด็อกเตอร์ก็ได้ตอนนี้มีนกป่าขันอยู่รอบๆนี่แหละตอนนี้ สองสามตัวครับผม จะสิสู้บ่เท่านั้นล่ะ เอาลุยครับผมพี่น้องบ่เสียเวลาครับผม ใส่เจ้าคุณครูไว้นี่นะครับพี่น้องเจ้าปีชาครับผม ส่วนเจ้าด็อกเตอร์ผมใส่ไว้แก่นั่นพุ่นละครับผมบังเบิดเลยครับผมแต่เจ้าคุณครูที่ผมติดไม้อยู่พี่น้องสิไป อยู่ทั้งพุ่นอะไปเมืองถ้ากันตั้งกล้องได้ก็ตั้งตั้งกล้องบ่ได้ก็สิได้ยินแต่เสียงนะครับพี่น้อง นี่ครับผมนี่มีนกป่าเข้ามาแล้ว ส่งสิเขามาหาเจ้าด็อกเตอร์แล้ว เจ้าคุณครูบ่ปากเลยเถอะครับนี่ใส่ไปนี่ครับพี่น้อง ส่วนเจ้าด็อกเตอร์ก็คือบ่ได้ยินเสียงแล้ว ตอนที่ใส่เจ้าคุณครูได้ยินแต่เสียงเพิ่นเรียกครับผมเล็งๆเจ้าด็อกเตอร์ก็ได้ ตอนนี้เงียบไปแล้ว ใส่ในป่าสิก็ระวังแน่แต่นกกดล่ะครับผมพี่น้อง ว่าเสียงเจ้าด็อกเตอร์เพิ่นจังได น่าจะเป็นเสียงเจ้าคุณครูครับผม เจ้าปีชา นี่ขันอยู่นี่ วันแมนละ ตัวเจ้าด็อกเตอร์เงียบแล้วเด้อครับ บ่ปากแล้ว โอ้นี่คู่ละ โอ้ เสียงเจ้าด็อกเตอร์เหรอครับผม เสียงเจ้าด็อกเตอร์ขันย่องครับส่วนเจ้าปีชาเขาก็คู่กันเลยครับผม นี่ เอายังไม่มีหยังดอกครับผมมันเป็นสไตล์เพิ่นซื่อๆครับผมขันขึ้นที่ใดเพิ่นสิคู่ก่อน เพิ่นสิคู่ จาดเอาก่อน รุ่นครับผมพี่น้อง ยังมีนกป่าเข้ามาไกลเด้อครับนกป่ายังอยู่พูนอยู่ในกลางทุ่งนาพุ่น เพราะว่าตอนที่มาถึงตอนแรกนี่ขันอยู่เลาะนี่แหละ ตื่นคนลงไปกลางทุ่งนายังบ่ขึ้นมาอยู่ นกป่ายังบ่มีตัวใดเข้าไปสู่เลยเด้อครับพี่น้อง ส่งสิบ่สู่ปานใดครับนกป่าไม้นี่ เจ้า ปีชาก็ดึงขันเรียกคู่อยู่ซั่นล่ะครับผมบ่เขาบ่ยอมเข้า บินข้ามหัวเจ้าปีชาก็คู่เอาอยู่แต่ว่านกป่าบ่ยอมเข้าคือเก่า บินตอนนี้หนีไปคู่กันไล่กันที่อื่น เอาฟังเพิ่งจักหน่อยครับผมพี่น้องบ่คือกันย้ายละ บ่สู้ครับไม้นี่ มาใหญ่เจ้าด็อกเตอร์ครับผมพี่น้อง บ่มีนกเขา ง่ายง่ายง่าย ขันจะโดนแล้วครับผมบ่มีนกป่าเข้าไป มาสู่ คือว่าสิย้ายนำทางไปพูนล่ะ ไปย้ายครับผม ย้อนผู้เบอร์ย้อน บ่มีหยัง ใส่เจ้าด็อกเตอร์เลยนะครับพี่น้อง <coughs> หลังเฮือนห่างเพิ่นนี่แหละ มีคนอยู่แล้ว นี่ครับผมสภาพเอานกป่าขันอยู่ใกล้นะครับผม สิไปเขามาสู่ให้พ่อพี่น้องใส่ต้นบกม่วงบ่ได้มันมีมดแดง ได้ใส่นี่ครับผม เอาเฮ้ยครับผม ใส่เจ้าด็อกเตอร์ไปเลยครับนกป่าพี่น้อง ลุ้นครับผม ยอมเข้าไป สู่ให้บ่ ดึงยังไงเลยเจ้าด็อกเตอร์ นกป่าลอยเขาแล้วบ่ครับพี่น้อง ได้ยินเสียงคู่สั่นๆครับผม คู่แล้วคู่แล้วคู่แล้ว ยินเสียงคู่ตัวเดียวครับผมเจ้าด็อกเตอร์ บ่ได้ยินเสียงนกป่า คู่สั่นๆแล้วก็คู่ยาวๆแล้วก็เงียบไปเลยครับผมเนี่ย คู่สองคู่แล้วก็มิดแล้วก็ไปคู่ยาวๆแล้วก็มิดครับผม ตอนนี้เงียบไปเลยพี่น้อง ใส่ไว้ในต้นบกม่วงนี่ครับผมผักบกม่วงนี่ แต่ว่าเงียบไปเลยบาดนี่บ่ดิ้น แปลกแต่บ่มีเสียงดิ้นเสียงดันอิหยัง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บพับพับเลย เมื่อใดจังใด มิดไปเลยครับผม นกป่าก็เงียบ ผมฟังมือจังหน่อยครับผมพี่น้อง ค่อยเข้าไปเบิ่งเอา บ่ไกลครับผม ใกล้ๆ นี่ครับผม ประมาณ 30 เมตรนี่ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง ด็อกเตอร์จัดแล้วครับผม เรียบร้อยครับผม ว้าย คักคักคัก จัดแล้วครับพี่น้อง จัดแล้ว เนี่ย มาใส่อยู่ตีนบ้านเพิ่นเลย ทางเข้าบ้าน บ้านท่าเสียวครับผม ตำบลสังฆอม อำเภอสังฆอม จังหวัดอุดรครับพี่น้อง นี่ครับผม ฝั่งนี้เป็นทุ่งนา นี่ เรียบร้อยครับผม ได้ยินปั๊บๆ แล้ว ได้ยินเสียงแล้ว ใช้เวลาบ่โดนครับผม บ่ฮอด 3 นาที นี่ ใส่ไปนี่พี่น้อง โกโดไปนี่ เอา เดี๋ยวลงมาให้เบิ่งนำกันครับผม แป๊บนึง นี่ครับ เอาลงมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ ขาวจันทร์พาน ตัวผู้นะครับผม ตัวผู้แน่นอนอยู่ ก็เล็บใหญ่ยาว มีขนแมวนำครับผมพี่น้อง นี่นะครับ หม่องใส่ก็ได้ เจ้าด็อกเตอร์จัดแล้วครับผม แต้มที่ 4 ของเพิ่นแล้ว มันหมาเลยขาปักใหญ่เลย ศพสั่นๆ เอา เดี๋ยวผมไปปลดอยู่รถพุ่นครับผมพี่น้อง แป๊บนึงครับผม เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวสิปลดเอามาให้เบิ่งนำกันครับบาดนี้ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ครับผม มาแล้ว มาแล้ว เอามันข้างถนนนี่ละ เจ้าด็อกเตอร์ครับผม จัดแล้วพี่น้อง นั่น ออกมาแล้วครับผม นี่
ใกล้ๆ ได้เลย
นี่ครับผม พี่น้อง นกป่า เนี่ย อ้าว เรียบร้อยครับผม แต้มที่ 4 4 หรือ 5 บ่ล่ะครับผม ก็จำบ่ได้ดอก นี่ครับผม ของเจ้าด็อกเตอร์ เอามาใส่ก็ถือว่าตีนบ้านแล้วครับผมพี่น้อง บ่ได้ถือกับนั่นดอก ติดบ้านติดทุ่งนาครับผม มันขันอยู่นี่ครับผม ก็เลยได้มาใส่ ส่วนเจ้าคุณครูผมยังใส่ไว้หม่องเก่าพู้นครับผม ยังเถียงกับนกป่าอยู่ กุดกูกุดกูอยู่ ก็เลยหยับเพิ่นมานี่ครับผม ก็หยับมาแป๊บเดียวครับผมพี่น้อง ใช้เวลาบ่ฮอด 3 นาทีดอกครับ หลังจากใส่ก็ย่างมันนั่งลี้อยู่นี่ก็บ่ได้เถียงกันเลยครับ ได้ยินแต่เสียงตับรถพี่น้อง บุกก็เข้าไปเช็คเบิ่งก็เรียบร้อยอีหลี เอา ถือว่าสุดยอดแล้วครับผมมื้อนี้ ก็สิขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิต่อไปเรื่อยๆครับผม เฮ็ดอีกคลิปหนึ่งเรื่อยๆไปครับผม เฮ็ดไปได้หลายคลิปเนาะครับเนาะ บัดถ้าได้หมานต่อเนื่องครับผม เอาครับ สำหรับคลิปนี้ผมกับเจ้าด็อกเตอร์ครับเฉลยก็ต้องขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนครับผม บัดนี้ก็สิเอาไว้พ้อกันใหม่จากคลิปต่อเนื่องคลิปที่ 2 พุ้นละครับผม คันมันหมานมันหยังเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ